สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้วันนี้มาแบบแนวมะม่วง
แนวมะม่วงค่ะ คือเป๊กนี่นะคะ เป็นสายกินค่ะพี่หนุ่มชอบกินมาก ชอบทานมากของทอดอะไรทุกอย่างชอบมากตอนหลังมีปัญหาฮะพอทานเยอะไม่เข้าห้องน้ำฮะ
อืม ทำไมฮะ
ตื่นเช้ามาพี่หนุ่มคะเหมือนคนท้องสัก 3-4 เดือน
ท้องบวม
คือวันวันหนึ่งฮะเราทานกากใยอาหารเนี้ยไม่ค่อยได้ครบค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นกระบวนการขับถ่ายเรามีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วพอไม่ขับถ่ายปุ๊บนะพี่หนุ่มร่างกายมันดูดซึมของเก่าเข้าไป
อืม
มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ปวดท้องฮะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
จนสุดท้ายเป๊กมาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม Fiberlax S ค่ะ เจ้า Fiberlax S ตัวนี้นะคะ จะเข้าไปเพิ่มกากใยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นค่ะ 1 ซองค่ะพี่หนุ่ม 1 ซองตรงนี้ค่ะ มีกากใยอาหารถึง 10,000 มิลลิกรัมค่ะ และบอกได้เลยนะคะ 1 ซองไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ เพราะว่า 1 ซองนี้แค่ 30 แคลเท่านั้นเองนะคะ ใน 1 ซองตรงนี้ค่ะ มีผักผลไม้ถึง 45 ชนิด
ครับ
และที่สำคัญค่ะในซองนี้นะคะ ประกอบด้วยใบแปะก๊วยค่ะข้าวโอ๊ตค่ะ
อืม
ไซเลียมฮักค่ะ และที่สำคัญค่ะในนี้มีวิตามิน B2 นะคะ โทรได้ที่ 1607 หรือว่า 02 114 6465 ค่ะ หรือว่า Line แอดนะคะ แอดที่ 1607 Direct ค่ะ